อุตสาหกรรมแฟชั่น หนึ่งในอุตสาหกรรมสำคัญที่ส่งผลเชิงบวกต่อสังคมและเศรษฐกิจไทย ทั้งด้านการสร้างรายได้และการจ้างงาน เชื่อมโยงสู่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง แฟชั่นสายมู แนวคิดสร้างสรรค์ ผสานทุนความเชื่อ ความศรัทธา วัฒนธรรมไทย กลายเป็นแนวโน้มที่เติบโต สู่การสร้างโอกาสธุรกิจใหม่ และขยายตัวสู่ซอฟต์พาวเวอร์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม กระทรวงอุตสาหกรรม ดำเนินงานภายใต้นโยบาย ดีพร้อมคอมมูนิตี้ ที่นี่มีแต่ให้ ตามนโยบาย สี่ ให้ หนึ่ง ปฏิรูป ให้ทักษะใหม่ ให้เครื่องมือทันสมัย ให้โอกาสโตไกล ให้ธุรกิจไทยที่ดีคู่ชุมชน และปฏิรูปดีพร้อมสู่องค์กรที่ทันสมัย ได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์แฟชั่นสายมูมงคล เชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์ไทย ภายใต้โครงการส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าแฟชั่น จากทุนทางวัฒนธรรมไทย เพื่อพัฒนาศักยภาพให้ทักษะกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในอุตสาหกรรมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ใน สี่ สาขาอุตสาหกรรมแฟชั่นเป้าหมาย ได้แก่ หนึ่ง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไทย สอง อัญมณีและเครื่องประดับไทย สาม หัตถอุตสาหกรรมไทย เช่น ถักสาน ทอ ปั้น และ สี่ เครื่องสำอางและความงาม โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยหนึ่ง กิจการ และคัดเลือกเหลือ ห้าสิบ กิจการจากทั่วประเทศ โดยกิจการที่ผ่านการคัดเลือกได้รับองค์ความรู้จากการอบรม และสัมมนาเชิงปฏิบัติการจากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งกิจกรรมศึกษาดูงาน เสริมความเชื่อและศรัทธา เพื่อนำแรงบันดาลใจ เชื่อมโยงสู่การสร้างสรรค์สินค้าแฟชั่นสายมูมงคล จนเป็นผลสำเร็จ รวมพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หลากหลายกว่า หนึ่งร้อย รายการ
ผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับผมเลยนะครับที่ที่เอาแฟชั่นสายมูกับแฟชั่นสายเทรนด์เนี่ยครับมา merge กันมีคนถามมาเรื่อยๆว่าราคาเท่าไหร่ไซส์ขนาดไหนขายหรือยังขายหรือยังขายหรือยัง
เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ที่ได้ร่วมโครงการสร้างเสริมผู้ประกอบการนะฮะให้มีสุขภาพทางความคิดที่แข็งแรงขึ้นนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะผลิตโดยนำความรู้มาจากคัมภีร์แพทย์แผนไทยเนี่ยแหละ น่าจะเป็นการพัฒนาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ตลาดสากลได้เป็นอย่างดีค่ะ
พอเราได้มีโครงการนี้เข้ามาปุ๊บมันเติมความฝันที่เราอยากจะทำอะครับ ให้เราได้ลองได้ทำแล้วก็ได้กล้าฉีกออกจากแบบเดิมๆ แล้วก็ทำให้เกิดชิ้นงานใหม่ๆ
การที่เรามุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยในสิ่งที่เราใจเราชอบเนี่ยสิ่งนั้นเราจะรับรู้ได้เร็วและพัฒนามันได้เร็วได้ผลเป็นที่ประทับใจค่ะ
โครงการนี้ไม่เพียงแต่เติมเต็มความรู้แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและเครือข่ายหวังว่าจะมีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้พวกเราอีกนะคะ
ภายหลังการดำเนินงานพัฒนาผลิตภัณฑ์แฟชั่นสายมูมงคล ตั้งเป้าเพิ่มรายได้ และยอดขายของผู้ประกอบการ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบห้า พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์และช่องทางการตลาด สร้างโอกาสธุรกิจใหม่ ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นไทยให้โตไกลอย่างยั่งยืน